กัลยาณิวัฒนา อำเภอชายขอบที่ห่างไกลของจังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนของเหล่าพี่น้องชาติพันธุ์ปกากยอ ม้งและลีซอ
ประชาชนอำเภอกัลยาณิวัฒนาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเป็นชนเผ่านะครับซึ่งมีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน
ด้วยพื้นที่ที่ห่างไกลและการเดินทางที่ยากลำบาก ส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เข้าไม่ถึงโอกาสในการรักษาพยาบาล ไม่ก็ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ต้องรับการรักษาจากแพทย์เฉพาะทาง นอกจากนี้ยังมีปัญหาผู้พิการและผู้ยากไร้ในหมู่บ้านต่างๆจำนวนมาก คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอของอำเภอกัลยาณิวัฒนา จึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีในการทำงานให้เข้าถึง และสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ได้อย่างยั่งยืน โดยแนวคิดวิถีใหม่ ด้วยการจัดตั้งกองทุน คนกัลยาณิวัฒนาไม่ทอดทิ้งกัน ขับเคลื่อนกิจกรรมด้วยเครือข่ายจิตอาสาในชุมชน กองทุนคนกัลยาณิวัฒนาไม่ทอดทิ้งกัน มีแนวคิดให้เกิดการระดมทุนจากผู้คนในพื้นที่ ผ่านการทอดผ้าป่า จัดกิจกรรมปล่อยปลา เพื่อสร้างแหล่งอาหารในชุมชน จนเกิดเป็นเงินกองทุน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ยากไร้ในพื้นที่ เงินกองทุนถูกจัดสรรเป็นเงินทุนช่วยเหลือค่าเดินทางสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเดินทางไปเข้ารับการรักษาโรคต่อเนื่องที่โรงพยาบาลในตัวเมืองเชียงใหม่ โดยผ่านการคัดเลือกจากมติของคนในชุมชน และรพสต.ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ป่วยไปแล้วกว่า สองร้อย คน เงินทุนเพื่อการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้ยากไร้ ผ่านการสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จกว่า ยี่สิบห้า หลังคาเรือน รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มคนเปราะบาง เงินทุนเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ผ่านการจัดตั้งตลาดนัดชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านได้นำพืชผักที่ปลูกเอง นำมาขายเพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนให้ชุมชน
มันก็เลยเป็นภาพที่เคลื่อนกันทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้านไปพร้อมๆกันในเรื่องของดูแลผู้ป่วยผู้ยากไร้เนาะ โดยเอาจิตอาสาเข้ามาช่วย มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำแล้วอ่ะ มันเกิดความสุขเนาะ ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ
สิ่งเหล่านี้เกิดจากการเปลี่ยนกลไกความคิด เพื่อการทำงานเชิงรุก ดึงทุกภาคส่วน ทั้งราชการ ท้องถิ่น ท้องที่ และผู้นำชุมชน รวมถึงชาวบ้าน มารวมพลังเป็นแนวร่วม ประสานกองกำลังจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือคนในชุมชน ให้มีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ตับลือพะโด